กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่องโฟกแซมบัคครับผม หลังจากที่ผมห่างหายเกม ROV ไปนาน วันนี้ได้เวลามาแก้มือแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ มาเริ่มเกมกันเลยครับผม มาเราเข้ามันเราก็เราก็จับคู่กันเลยครับ เราไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะได้คู่ใครอะไรยังไง เอาละครับ กดพร้อมไปเลย มาผมรอบนี้ผมขอเลือกยอนดีไหมอ้าว มีคนเล่นตัดหน้าเอาเล่นยอนก็ได้ ผมถนัดสายแครี่ครับผม ผมไม่ค่อยถนัดสายเนี่ยครับ ผมจะถนัดเป็นพวกแบบยอนอย่างนี้ แล้วก็ไอตัวอะไรนะ ไอตัวนินจากงจักรครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเนาะมันเลย มันเลย มาครับ เดี๋ยวไปดูเกมแรกกันเลยว่าผมจะแก้เกมยังไง อะไรยังไงกัน อ๋อ รอนานเหมือนกันครับ ระบบเน็ตบ้านผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย พายุเข้าปลายฝนต้นหนาวครับ อำเภอปากช่องก็จะหนาวหนาวหน่อย เอาละครับ มาแล้ว ฟ้าปึ๊บ ก็จะกลับมาซื้ออันนี้ก่อนเลย ไป ไปไปกันเว้ยเรา โอ้ เดี๋ยวนี้ดีครับ มันบอกหมดเลย เออ ดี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  ผมวาร์ปเข้าป่าก่อนเลยนะ อันดับแรก ขอเถอะ ผมขอเถอะ ไม่มีอะไรเลย ให้ผมได้เข้าเถอะ รู้แล้ว เออ เออ รู้ รู้ รู้แล้ว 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 แล้วก็ โอ้โห เพื่อน มาถึงเพื่อนรีบเลยครับ เก็บไปแล้วหนึ่งคิว ไอเรายังไม่ได้ไปถึงไหน นี้จะเป็นสายแครี่ครับ แล้วเป็นสายป่วนป่าเนาะ มา เดี๋ยวขออนุญาตป่วนป่าสักครู่นะ มา ป่วนป่าเสร็จแล้วจะไปช่วย
Who can withstand the arrows of
บางคนก็จะว่าทำไมผมไม่ไปช่วยนั่นนี่นู่น อ่า เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่ง ผมขอแป๊บหนึ่ง เนาะ ผมไม่ค่อยถนัดยอน ก็เลยต้อง อ่า อันนี้หน่อยหนึ่ง มาวิวสามละ ผม ผมพร้อมละ ยืนยันละ ผมยืนยันให้พี่น้องผมละ เข้าไปเตาะหน่อย เข้าไปเตาะหน่อย เป็นการสวัสดีนะครับผม ตัวละครผมก็ตั้งชื่ออย่างจ้าบ ยำแหนม ยำแหนม มา เข้าไปทักทายสักหน่อยไหม ฮัลโหล เป็นยังไง สบายดีไหม อย่างงี้ ทักทายป้อม ทักทายป้อมสักหน่อย เอา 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 ออกมา ออกมา โอ้ย มีใครมาเลนกลางเลย โอ้ย โอ้โหย ไอ้นี่หิวคิว ไอ้นี่หิวคิว เดี๋ยว เดี๋ยว อืม เรียบร้อย หิวคิวเหรอ โอ้ ยิงว่าว ยิงว่าว อ้าว ไม่ว่าวเว้ย เฮ้ย ยิงฟุกๆไปโดนเฉยเลยครับ ท่านผู้ชม เออ เฮ้ย เป็นไปได้ เอาเยอะ เอาเยอะ พอผมมาอยู่ป่าบนแม่งก็ไปป่าล่าง อ่ะ มีคนอยู่ อืม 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 เอาสิ เอา เอาสิ เอาสิ เออ ผมก็เล่นไม่เก่งมากครับ แต่อาศัยเน้นทีมเวิร์กเอา ทีมเวิร์กนี่สำคัญที่ อ้าว จะลอยหลังพี่เหรอจ๊ะ อ้าว มาสิ มาสิ จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ คำเดียว เออ แค่นั้นแหละ จบจบไปให้หายสงสัย ขอ ขอ ขอออก ออกมาเพื่อน ออกมาเร็วเพื่อน ออกมาเร็ว อ้ายนาน เพื่อน อย่าหิวคิวได้ไหมครับ ขอ ขอร้องน้องอย่าหิวคิว อื้อหือ ขอร้องน้องอย่าหิว อย่าหิวคิวนะ ในการหิวคิวมากเป็นงี้ ผมบอกแล้วอย่าหิวคิว อ๋อออกออกอะไรดี ออกเท้าตีไวก่อนเลย เจ็บละเจ็บละ
The sun's power is limitless. Limitless!
อะไร อย่า อย่า อย่าขอร้อง โอ้ยโอ้ยมันเอาแน่โอ้ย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 อืมมันเอาแน่เออนั่นแหละเพื่อนดีมาก
The sun.
ถึงตัวจะตายแต่อุดมการณ์เรายังอยู่นะครับผม
Has been defeated.
ไม่มีอะไรมากครับพูดไม่ค่อยเป็นเนาะก็เดี๋ยวเล่นกันไปเรื่อยๆรอบเมื่อกี้นี้ผมไปฝึกมือมาละมันก็พอได้อยู่แล้วครับผมแต่รอบเมื่อกี้จบไวหน่อยแค่สิบนาทีผมก็ดันจบแล้ว ครับ
Vedalin ko sunyan koz il.
เป็นการฟุก
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเลนกลางเลนล่างเขาดันไปแล้วป้อมสองกันแล้วเลนเรายังไม่ดันเลยเลนเราไม่รีบไปเรื่อยๆครับเลนเรา
My arrow shall illuminate this dark world.
หรือว่าจะรีบดีวะเอาไงดีเพื่อนๆรีบก็ได้อ่ะมันรีบมันรีบไม่ได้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 อืมอืม
Bloodbath.
เข้ามาเข้ามาเป็นยังไง
You have defeated an enemy.
By the sun!
อืมดันก็ดันวะมาไปดันดันให้มันจบจบไปป่วน
Full speed ahead!
ดูหลังก่อนนะครับผมก่อนจะป่วนใครไม่งั้นไม่ได้เลยอันน่ะอันน่ะ
Who can withstand the arrows of Apollo?
ขอเทาะหน่อยนึง ไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อย ไม่เจ็บ มากก็เจ็บ
Your tower has been destroyed.
น้อย ไม่ ไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อย ไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อย
Executed.
จะเอากับผมปะล่ะ
You have defeated an enemy.
โอ้ย
Dominating.
บอกแล้วไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อย
Double kill.
อืม เป็นไง เจอผมดัน จริงๆไม่อยากจะดัน ดันไปแล้วมันก็จบไว
Your team has destroyed a tower.
เล่นไม่เก่งครับ เล่นก็พอใช้ได้เนาะ
The sun's power is limitless.
ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอ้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 
Legendary.
โอ้ยพลาด โอ้ย อ้าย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 ขอเถอะ อย่า อย่า
Shut down.
บอกไม่ฟังกันเลย
The sun shall rise.
สงสัยคงแค้นที่ผมดันป้อม เขาขอโทษได้ปะล่ะ เออ
An ally has been defeated.
แค่สองป้อมเองนะ
Executed.
ดูหน่อย ดูหน่อยเพื่อนทำอะไรกันอยู่ สวัสดีเพื่อน อันน่ะ เป็นไงล่ะ เออ นั่นแหละเพื่อน เยี่ยม โอ้ หิวหิว
Legendary.
เพื่อนฉันหิวหิว เพื่อนฉันหิว อ้าว ทำงี้ก็ไม่ถูก ทำอย่าง อ้าว ไม่โดนใครเลย เอ๊ย ยังไง ยังไง ยังไง
Your tower has been destroyed.
ยังไง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง
You have defeated an enemy.
ยังไง
Double kill. An ally has been defeated.
ยังไงกันเนี่ย ฮะ
Executed.
โกรธแล้วนะ
My arrow shall illuminate this dark.
An ally has been defeated. Legendary!
ไอ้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 โดน โดน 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 โดน
Ultimate!
หนีไปไหน หนีไปไหน
Double kill!
ฮะ หนีไปไหนฮะ วาร์ปหน้าบ้าน
Legendary!
ไง
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่เหี้ยมจริงทำไม่ได้นะครับนี่ วาร์ปหน้าบ้านนี่ ไปเร็วลูกไปเร็ว
Full speed ahead.
มาไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าป่ากันหรอก เอามังกรไหมล่ะ เอามังกรก่อนไหมล่ะ เอามังกรก่อนไหมล่ะ เอามังกรเล็กก่อนอะ อ่ะ เอามังกรเล็กก่อนอะ เอามังกรเล็กก่อนนะ
An enemy has been defeated.
อ่ะเอามังกรใหญ่ไหม เอามังกรใหญ่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary! Shut down!
เอามังกรใหญ่ก่อนไหม อ่ะ คำเดียวเลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยฮัลโหล
Your team has destroyed a tower.
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาอะไร เอาอะไร
Your tower has been destroyed.
ซานิสมาทำไม ฮัลโหล ซานิส มาทำไม มาทำไม
Your team has destroyed a tower.
มาทำไม อืม
Dominating! An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
โอ้ย
Aced.
โอ้ย เพื่อนดันป้อมแตกเลย เรียบร้อย จบไปหนึ่งเกมครับกับการซ้อมมือ เพื่อนๆคิดว่า ผมเป็นยังไงบ้างครับผม ฝีมือผมอยู่ในระดับไหนก็ ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง โฟก แซมบักกันด้วยนะครับผม อาจจะมีเป็นเคปเล่น อ่า เอ้ย เคปมาแล้ว อาจจะมีเป็น อันนี้เล่นเกม อาจจะมีเป็น อ่า เขาเรียกอะไร เป็นคลิปเล่นเกมด้วย แล้วก็ เป็นคลิปอาทรงอาสาด้วยก็ เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับผม ยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ละกันเนาะกับเกม ROV ครับผม กับการซ้อมมือครั้งแรกครับ ทดสอบระบบด้วย ผมซื้อ โทรศัพท์มาใหม่เป็น Oppo Reno สี่ เนาะ ยังไงก็ติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม